ค่ะนี่ก็จะมาสอนทำ slime สูตรใหม่นะ นี่โชว์ให้ดูก่อน ไม่ใช่สูตรเดิมนะ นี่ ไม่ติดมือนะ ก็จะดีกว่าเดิม เหมือนจริงมากขึ้น คือมันจะเหลวๆเหมือนจริงเลยโอเค อุปกรณ์อย่างแรกที่ต้องมีคือถ้วยหนึ่งใบก็ช้อนนะคะ ก็มีผงซักฟอกเหมือนเดิม สีผสมสีอะคริลิกนะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็กาวนะคะ นี่ใช้เป็นกาวน้ำใสเคมาเริ่มทำกันเลย กล้องมาหน่อย วิธีแรกนะคะ ให้เทกาวลงไปในถ้วย เทนิดเดียวพอนะ นี่จะทำแค่นิดเดียว สอนทำนิดเดียว โอเคพอแล้ว โอเคค่ะ เสร็จปุ๊บก็ปิดฝาก่อน โอเค เสร็จก็จะใส่สีเลยนะคะ เราจะใช้4ช้อนนะคะ ไม่ได้4ช้อนเต็มนี้นะ ตักเอา 1ห้ามให้กาวเข้าไปในสีนะ 2 3สีนี้ต้องอีกอันหนึ่งสีจะสวยมากว่าเหมือนสีในกระปุกอะ ก็ปิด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 โอเคมาดูใกล้ๆ ก็คนเลยค่ะ สีสดชอบ คนให้มันแบบเข้ากันเลยนะ มิกซ์ อย่างนี้สอนทำแค่นี้เดียวว่ามันตรงนี้มีเยอะแล้ว จะเอาไปใส่เพิ่ม ค่ะพอคนจนสีเข้ากันเสร็จปุ๊บนะคะ อย่างนี้ ก็จะใส่ผงซักฟอกเข้าไปทีละนิดนะ ใส่เยอะแล้วมันจะเป็นก้อนเลยจะไม่เป็นสลาม ค่อยๆใส่ค่ะ ถ้าเหลวก็ใส่เพิ่ม แต่อย่าใส่ครั้งเดียวเยอะๆนะ ไม่นั้นเดี๋ยวมันผิดพลาดแล้วแก้ไม่ได้นะ แต่ถ้าใส่น้อยไปมันแก้ได้คือการใส่เพิ่ม ติดมืออยู่นะ ใส่เพิ่ม โอเคมาแล้ว ก็จะไม่ติดมืออย่างนี้ slime สูตรใหม่นี้ก็แค่ดัดแปลงโดยการใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเข้าไป มันเป็นเนื้ออย่างนี้ปุ๊บอ่ะ มันจะเหมือนแบบเหลวๆแข็งๆอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรค่ะ ป้าก็จะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเข้าไป ให้มันเหลวนุ่มๆนะคะ เหมือนของจริงที่ซื้อมา ใส่ลงไป อุ้ยเยอะไปไหมเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันแก้ได้ในการใส่ผงซักฟอกเพิ่ม คนไป มันเป็นอย่างนี้ ถ้ามันเหลวอย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะ ให้ใส่แฟบเพิ่ม ย้ำว่าใส่นิดเดียว มาแล้ว นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ก็จะเหลวๆ อย่างนี้ แต่ว่านี้จะสำเร็จเปล่า นี่เสร็จแล้วเห็นไหม เนียน เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาออกมาให้ดู ถ้าใครไม่เป็นแสดงว่าใส่ส่วนผสมผิด นี่ เห็นไหม ก็จะเหลวๆนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย